ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผมนะครับ เอ็ม เจ Farm Channel by ไฟดำครับผม วันนี้นะครับจะมาพามาดู การ เ เลือกต้นกล้านะครับ จัดส่งให้ลูกค้านะครับสำหรับสายพันธุ์อาราบิก้านะครับ อ่านะครับ อันนี้อายุ สิบสอง เดือนแล้วนะครับ สิบสอง เดือนแล้ว หนึ่ง ปีนั่นเองนะครับ ก็ต้นกล้า ก็จะพอดีปลูกแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยว พามาดูครับการเลือกต้นกล้า ต้นที่สวยๆสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ ให้ลูกค้า อันนี้นะรากเขา ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์มากเลยนะครับ นะ ใบนะครับ เราต้องดูให้มันเต็มฟอร์มนะครับ ไอ้พวกนี้อันนี้เลือกแล้วนะครับ จะเหลืออันนี้จะต้นเล็กกว่า แล้วก็เก็บไว้ อนุบาลต่อนะครับ ให้ปุ๋ยให้น้ำต่ออีกสัก สองเดือนสามเดือนก็จะ แตกยอด ก็จะ โตขึ้นอีกหน่อยนะครับ แต่ถ้าพวกนี้เราแยกออกนี่ครับ อันนี้มันแน่นไปเนาะ อันนี้เราแยกออกมันก็จะห่างกันละ ห่างกันแล้วก็เราให้ปุ๋ยได้สะดวกนะครับคราวนี้ โอเค พรุ่งนี้ครับเราจะไปเจอไปดูกันเนาะ เราจะไปจัดส่ง ลูกค้าที่อำเภอสังคมจังหวัดหนองคายครับสำหรับ สายพันธุ์อาราบิก้าครับ สองพัน ต้นนะครับ ก็ลูกค้าจะไปปลูกในสวนยางพารานะครับ ก็จะไปแนะนำ เบื้องต้นให้นะครับครับ ไปดูสถานที่ปลูกด้วยนะครับ พรุ่งนี้ฝากติดตามด้วยนะครับ เราจะเดินทางออกจากที่อุดรนะครับ แปลงนี้อยู่ที่อุดรนะครับ เรามาเอามา พักไว้ที่นี่นะครับ จากเชียงใหม่นะครับ อันนี้คือสายพันธุ์อาราบิก้าคาติมอร์นะครับ ที่บ้านเราเนี่ยนิยมกันช่วงนี้นะครับ แล้วก็เลือกต้นสวยๆฮะ ต้นสวยๆ ความสูงได้ครับ ความสูงได้ สามสิบถึงสี่สิบ เซนนะครับ อ่าแล้วก็เลือกออกมา คัดออกมานะครับ แค่นี้ การเรียง เรียงในถุงเนี่ยเราใส่ถุงละ ถุงละยี่สิบต้นนะครับ แถวละห้านะครับทำเป็นสองชั้นนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ ก็ชั้นบนอีกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ อ่าก็จะเป็นสองชั้นก็จะเป็นชั้นละสิบต้น หนึ่งถุงเนี่ยก็จะเป็นยี่สิบต้นนะครับ เฉลี่ยน้ำหนักแล้วก็ประมาณ เออกี่กิโลดีห้าโลถึงไหม นะครับ ต้น สองพัน ต้นก็ใช้ถุงหิ้วเนี่ยขนาด สิบสองคูณยี่สิบ นะครับ ใช้ใช้หนึ่งร้อยใบนะครับ ร้อยใบใบละ ยี่สิบ ต้นก็ สองพัน ต้นนะครับ ก็จะจัดเผื่อแถมให้ลูกค้าด้วยนะครับ โอเค ยังไงพรุ่งนี้ฝากติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวจะไปจัดส่งกันที่ อำเภอสังคมจังหวัดหนองคายครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณการรับชมทุกท่านครับผม สวัสดีครับ